มานี่เพื่อนทั้งหลายโอ้โหรวมกลุ่มแบบอย่างเยอะลุยเจ้าฮักกี้สีดำนี่มันฮักกี้เวนอมหรือเปล่าเฮ้ยต่อต้านมันอย่าปุ้ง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 โอ้ยเอาละครับวันนี้ก็อยู่กับผมนายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกม Poppy Huggy Run วิ่งรวมกลุ่มฮักกี้วักกี้นั่นเองนะครับแม่สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมแนววิ่งวิ่งรวมตัวกันต่อสู้กับศัตรูกันอีกแล้วนะโดยที่ในวันนี้เราจะได้เล่นเป็นเจ้าฮักกี้วักกี้กันอีกแล้วแต่ในครั้งนี้เราจะไม่ได้มาเพียงตัวคนเดียวเรายังมีแบบว่าฮักกี้วักกี้ตัวอื่นๆอีกด้วยแม่เรียกได้ว่าแค่ตัวเดียวก็น่ากลัวอยู่แล้วนะยังมาเป็นกลุ่มอีก สยองขวัญแน่นอนก่อนที่จะเริ่มเล่นอย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผมกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่อาตี๋ในการวิ่งรวมกลุ่มต่อสู้ในวันนี้ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มเล่นกันเลยเถอะไปเลยเพื่อนโอ้โหเดี๋ยวก่อนเฮ้ยมีแบบว่าถือปืนซะด้วยมานี่เพื่อนทั้งหลายโอ้โหรวมกลุ่มแบบอย่างเยอะแถมถือปืนซะด้วยมานี่แหละจัดทัพเรียบร้อยเลเวลที่หนึ่งลุยเจ้าฮักกี้สีดำโดนลุมยิงซะเถอะปังปังโอ้โหเฮ้ยตัวของเราก็หายไปหลายตัว เร็วเข้าอ่าเรียบร้อยนี่ทำลายประตูแล้วก็ต่อตัวขึ้นไป เฮ้ยสองร้อยครับผมเย่ victory สามารถดูโฆษณาเพื่อคูณเงินกันได้นะไว้ก่อนโอ้โห มีการปลดล็อก skin ใหม่กันด้วยตัวสีชมพูที่เราเคยใช้ไปอีกเกมหนึ่งไหนดูซิตอนนี้ก็มี reward ของรางวัลมีปืนแบบว่าหลากหลายจริงๆ mission ภารกิจเออได้เงินเพิ่มถ้าทำภารกิจครบตามนี้เราก็จะได้รับกล่องของขวัญส่วนด้านล่างก็สามารถอัปเกรด damage ของปืนเงินแล้วก็เกราะกันได้อัพปืนไปก่อนนี่สองขั้นไปเพื่อนมาเราก็วิ่งไปเลยกระโดดดึงโอ้ยนี่เอ้ยมีปุ่มด้วยแต่ว่าอย่าไปโดนนี่ผมเฮ้ยข้ามหลุมโอ้โหคราวนี้เป็นกลุ่มที่ยิงแรงแน่นอนไปปุ้ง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 โอ้โหตัวแตกกระจายแบบง่ายดายครับผม เฮ้ยสุดยอดมาทำลายครับผมอืมรู้สึกว่าคราวนี้เราจะได้ขึ้นไปถึงด้านบนครับผมโอ้โหเปิดกล่องอืมเฮ้ยมีเข้าปราสาทไปด้วยแม่เข้าไปได้ตัวหนึ่งได้เงินมาสี่ร้อยขอคูณเงินแป๊บหนึ่งนะรู้สึกว่านอกจากด่านธรรมดานี่ก็ยังมีการสังหารบอสกันด้วยนะแม่มีบอสซะด้วยรับเงินเพิ่ม defense รับเงิน attack ไป เราสามารถทำการวิ่งวิ่งหยุดหยุดกันได้ด้วยมาเพื่อนหุ้ยนี่มันอะไรเอ่ยเฮ้ย speed หุ้ยทำลายได้ทุกสิ่งอ้าวมาเก็บระเบิดอุ้ยเจอกับเจ้าบอสอุ้ยเลือดหนึ่งร้อยยิงเข้าไปอย่าใช้ระเบิดตูมโอ้โห มังกรหืมตายไปแล้วนี่ผมยิงมาเหลือเท่านี้ต่อตัวได้เท่าไรเอ่ยโอ้โหย พลาดกล่องปะโถ มาเพิ่มเงินนิดหนึ่งโอ้โหด่านโบนัสเลเวลอัปเกรดการได้เงินไปเลยถ้าแบบนี้เออจะว่าไปลืมดูร้านค้าเลยนะวิรู้สึกว่าโอ้โหสามารถเปลี่ยน skin ปืนได้นี่มีปืนแบบนี้โอ้โหปืนอะไรเอ่ยนอกจากนั้นก็ยังมี skin อีกหลากหลายกันเลยนะแล้วก็พวก skin สามารถปลดล็อกได้ใช้ พันหกร้อย ไปเพื่อนมาคราวนี้เก็บเงินรัวๆอย่าโอ้โหเก็บให้ครบสิเพื่อนนั่นแหละรวมกลุ่มกระโดดเป็นฝูงเฮ้ยฝูงฮักกี้วักกี้ไม่โอ้โหเลือดกระจุยมาตอนนี้ก็ทยอยเก็บเงินนี่จะถึงเส้นชัยแล้วเพื่อนโอ้โหกล่องสมบัติอยู่นี่มาจะยังไงเอ่ยยิงทำลายปุ้ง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 โอ้โหเงินแตกเฮ้ยสุดยอดดูท่าโคตรน่ารักได้มาทั้งหมด สองพันแปดร้อย เอาละเพื่อนอัพ damage นะแล้วก็อัพ defense เล็กน้อยไป มาคราวนี้อย่าใช้ปืน เอ็ม สิบหก โอ้โหนำทีมกระโดดดึง นี่โอ้ยแล้วก็เก็บตรงนี้ไปโอ้ไม่ตายสักตัวรวมกลุ่มทำลายฮักกี้สีดำอย่าปุ้ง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 อุ้ยมีให้ใช้ระเบิดเฮ้ยขอเก็บเอาไว้ก่อนโอ้โหโอ้โหเฮ้ยมันอึดหืมเหลืออยู่สี่ตัวเฮ้ยจะต่อตัวได้โอ้โหร้อยหนึ่งแม่น้อยจริงๆมีกล่องให้เปิดซะด้วยเปิดไปป๊าบป๊าบป๊าบหืมลองเปิดให้ครบดูสิโอ้โห เปิดจนครบแม่มีแต่เงินเอาละคราวนี้เราต้องอัพ defense ให้หนาๆกันหน่อยแล้วก็ดูสิเลือกซื้อปืนใหม่ดีไหมเอ่ยอย่าพึ่งเปลี่ยน skin unlock ปั๊บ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 อุ้ย ฮักกี้คริสต์มาสน่ารักเหลือเกินไปเพื่อนำทีมมาหูยอุปสรรคเฮ้ยน่ากลัวอ้าวอุ้ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แม่มีของขวัญที่ ต้อนรับความตายของเราด้วยนะอย่ามานี่เออคราวนี้ต้องใช้ระเบิดเฮ้ยปั๊บปั๊บหุยของของขวัญแม่ไปเลยเพื่อนมาคราวนี้พวกแกตายแน่นอนเจอระเบิดตูมหูยตรงกลางกระจายหายไป นี่เปิดประตูปีนขึ้นไปเลยเพื่อนปั๊บปั๊บปั๊บเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยทำลายกล่องอืมเข้าปราสาทเย่ยึดเรียบร้อย สองพันเจ็ดร้อย เลยล่ะเฮ้ย surprise box ลองเปิดดูสิโอ้โห ฮักกี้วักกี้สีเขียวแม่มีใส่กางเกงซะด้วยนะคราวนี้ก็โอ้โหปลดล็อกปืนไหนดีเอ่ยอืมเอาเฮ้ยกดปุ๊บ <laughs> ปลดล็อกทันทีปืนสีลุงแม่เข้ากับทุกสีของฮักกี้วักกี้เลยนะรู้สึกว่าเจ้าฮักกี้ก็อืมมีระดับความหายากในการปลดล็อกอันนี้ หกพัน สี่พันห้าร้อย ไปเพื่อนโอ้โหปืนใหม่สีสันสวยงามกระโดดอย่าโอ้ยเด้งดึงนี่พุ่งอุ้ย <laughs> ทำลายไม้กั้นอุ้ยเจอกับเจ้าบอสมาแฟรงเกนสไตน์นี่โดนปืนรัวๆโอ้ยมันยิงกราดเฮ้ยเหลือตัวฉันไว้บ้าง เอาละถล่มราบคาบเปิดประตูแม่คราวนี้น่าจะได้ประมาณสองร้อยเฮ้ยเดาไม่ผิดเอาละคราวนี้โอ้ยเฮ้ยยึดปราสาทได้นี่อะไรวะเนี่ยเราต้องทำการเรียกพวกโอ้โหยมาเลยเจ้าฮักกี้ถล่มแบบว่าพวกที่จะมาทำลายป้อมเราเฮ้ยต่อต้านมันอย่าปุ้ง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 โอ้ยเอาละตอนนี้จำนวนตัวละครเต็มพิกัดมาตายปุ๊บเสกใหม่เป็นกองทัพฮักกี้ที่แม่นปืนแล้วโหดที่สุดมีแบบไอตัวเขียวไอตัวบอสรีบกำจัดมันเร็วเข้าโอ้ยมันสาดกระสุนเฮ้ยจะมาโดนตัวเราใจะเย็นเออ แม่กองทัพอันนี้แข็งแกร่งที่สุดเพื่อนแม่มันจริงๆเอาละคราวนี้เดี๋ยวเราจะต้องโอ้โหปลดล็อกตัวละครตัวใหม่กันดีไหมเอ่ยตั้ง หกพัน โอ้โหลองดูสิปั๊บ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 เฮ้ยนี่มันตัวอะไรเอ่ยแล้วก็ถึงเวลาการอัปเกรดนี่อัปเกรดการได้เงินโอ้ยแล้วก็ไปเพื่อนมาสีสันสวยงามหุยระวังเคี้ยวโอ้ยโดนเกี่ยวแม่อุปสรรคค่อนข้างจะเยอะเอาละระวังนี่คราวนี้ก็ต้องใช้ระเบิดไปเพื่อนมาถล่มตู้มโอ้โห ย่อนไปซะด้านซ้ายเลยนะคราวนี้จำนวนเราเยอะแม่น่าจะขึ้นไปถึงป้อมด้านบนอย่างแน่นอนไปโอ้โหบุกไปเลยนั่นแหละยึดปราสาทครับผมโอ้โหยืนตรงกลางโคตรจะเท่เอาละตอนนี้ก็มีเงินทั้งหมด หกพัน แม่เรียกได้ว่ากองทัพของเราก็เริ่มจะแข็งแกร่งอัปเกรดอีกสักสองทีนี้ defense เออสำเร็จภารกิจรับของขวัญอุ้ยปืนยูซี่เป็นปืนแบบไหนเออโอ้โหปืนแบบโคตรพิเศษนี่ปืนยูซี่โคตรเท่ตอนนี้ก็ปลดล็อก skin นี้ละกันไประดับเท่านี้โอ้โห ฮักกี้เทควันโด ยูซี่ปืนกลที่โหดที่สุดอ่าโคตรรัวเฮ้ยระวังเฮ้ยแม่อือชึบอืมหลบได้เฮ้ยมีโล่ด้วยเฮ้ยของขวัญอุ้ยมีมาดักอือทำลายแม่มีดักระหว่างทางด้วยนะไปเพื่อนยิงอุ้ยสามารถกางโล่บาเรียได้ค่อยใช้ตาหน้าละกันอุ้ยดูปืนยูซี่ยังรัวไปเปิดประตูอืมคราวนี้จะไหวหรือเปล่า จำนวนคนเฮ้ยไม่พอคราวนี้ก็อุ้ยกล่องเซอร์ไพรส์โอ้โหยนี่มันฮักกี้เวนอมหรือเปล่าโอ้โห ย เอายังไม่ได้อัปเกรดอะไรเลยเฮ้ยโอ้โหเริ่มมาปุ๊บหายไปเลยสามตัวนี้กระโดดหลบก่อนอย่าหลบซ้ายขวาอืมทำลายหุ้ยนี่มันปะทะกับเจ้าโจ๊กเกอร์มากลางโล่ครับผมหุ้ยโล่แห่งความมืดมิดมาแกยิงไม่เข้าหรอกเพื่อนเฮ้ยโล่แตกเฮ้ยโอ้โหโล่เวนอมเมื่อกี้นี้อืมแม่เรามีตัวน้อยเหลือเกินโอ้โหเฮ้ยแบบนี้น่าจะได้แค่หนึ่งร้อยครับผมอ่าเดี๋ยวขอลองปลดแบบว่าตัวราคาถูกๆก่อนละกันดูสิปั๊บปั๊บเอาสีชมพูได้จนได้อีกทีนึงดูสิตัวอะไรอีกเอ่ยโอ้โห ออกมาจากคุกอัปเกรดปืนครับผมสามขั้นเออไม่ได้อัพนานไป ว้าวโอ้ยตัวเถื่อนอ้าวเละไปก่อนหืมเรียงแบบนี้เฮ้ยเก็บเหรียญโคตรง่ายอ่าจากนั้นก็ด้านหน้าไปเพื่อนโอ้โห เฮ้ยวิ่งกลางๆหน่อยอืมเฮ้ยโอ้โหตายกระจายหายไปหมดอืมเอ้าเฮ้ยได้มาแค่นี้ <laughs> ไปเปิดกล่องเอาละยิงไปโอ้ยยิงไปไหนแม่ยิงเบี้ยวเออแม่พวกนี้มันบ้าจริงๆคราวนี้ก็ปลดล็อกตัวละครแบบว่าหายากที่สุดปั๊บปั๊บปั๊บอุ้ยเดดพูลอืมใช้ได้เลยนะเนี่ยเดี๋ยวขอปลดล็อกปืนใหม่ด้วยละกันมาได้เพื่อนโอ้โหยังเท่หืมดูสิเอาละคราวนี้เราจะไปที่ฝั่งขวาละกันโอ้ยตกหลุมตายไปตัวหนึ่งเฮ้ยระวังเหยียบปุ่มอ้าวหูยโดนประกบแม่บีบตายไปเลยเพื่อนเฮ้ยระวังหินถล่มโอ้โหแม่เหลือกี่ตัวเอ้ยไหวหรือเปล่าเพื่อนหืมจำนวนไม่ไหวแบบนี้อ้าวโอ้โหแพ้กับกองทัพฮักกี้สีดำคราวนี้ก็ขออัพ defense นิดหน่อยเออสองทีอ่าแล้วก็รักษาชีวิตเจ้าพวกนี้ให้ได้มากที่สุดเพื่อนอู้ระวังเออเล็กน้อยแม่ต้องมีการเสียสละกันบ้างเอาละหินถล่มโอ้โห เฮ้ยแสดงว่าเหลือเท่านี้เราต้องแข็งแกร่งกันหน่อยอืมกลางโล่ครับผมอย่าดูสิโอ้ยยิงแทบไม่เข้าเฮ้ยมันอึดเกินเฮ้ยยิงหน่อยเอือช่างมันก่อนละกันโอเคนะครับผมก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมนี้นะครับก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันเลยก็เป็นเกมแนววิ่งวิ่งต่อสู้กันอีกเกมหนึ่งที่น่าสนใจกันเลยนะใครที่ชอบเจ้าฮักกี้วักกี้ก็ไม่ควรพลาดเกมนี้นะครับผมถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับกดติดตามกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจนะครับให้กับพี่อาตี๋ในการแนะนำเกมสนุกๆในคราวหน้านะครับผมในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ